สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพีทนะคะจะมาอ่านบทความนะข้อคิดของนะคะโอปราห์วินฟรีนะคะก็คือเขาอ่ะเป็นใครเออเป็นสตรีนะคะผู้ทรงอิทธิพลนะในระดับต้นๆของโลกเลยนะเขานะคะได้เขาเรียกว่าให้แนวความคิดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านะแง่คิดของเขาทั้ง ยี่สิบ แง่คิดเนี่ยมีอะไรบ้างอ่าแง่คิดที่หนึ่งนะคะเขาบอกนะคะอะไรที่คุณทำไปนะไม่ว่ายังไงมันก็จะย้อนกลับมาทุกครั้งนะอ่าข้อที่สองนะคะจงสร้างนิยามชีวิตของคุณเองนะอย่าให้คนอื่นมาเขียนบทให้นะข้อที่สามนะคะไม่ว่าใครจะทำอะไรให้คุณในอดีตนะไม่มีอำนาจในปัจจุบันเลยคุณนั่นแหละที่ให้ อำนาจมัน อ่ากระดิ่งก็มานะ <laughs> ข้อที่สี่นะ เวลาคนแสดงว่าเขาเป็นใคร จงเชื่อในครั้งแรกอ่านะคะนะ ข้อที่ห้านะคะ ความกังวลทำให้เสียเวลา เปล่าใช้พลังงานเดียวกัน นั้นไปทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้คุณกังวลดีกว่านะนะ ข้อที่หกนะคะสิ่งที่คุณเชื่อมีอำนาจมากกว่าสิ่งที่คุณฝันนะนึกอยากได้หรือคาดหวังนะคุณจะกลายเป็นสิ่งที่นะคะตัวคุณเองเชื่ออ่า ข้อที่เจ็ดนะ ถ้าในชีวิตนี้ คำอธิษฐานเดียวของคุณคือคำว่าขอบคุณ นั่นก็เพียงพอแล้วอืมอันนี้ก็แพงมาก <laughs> ข้อที่แปดนะความสุขที่คุณมีเป็นสัดส่วนโดยตรงกับความรักที่คุณมอบให้คนอื่นอ่า ข้อที่เก้านะคะ ความล้มเหลวคือป้ายบอกทางให้คุณเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งอ่านะ ข้อที่สิบนะ ถ้าคุณนะเลือกสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคนอื่นๆคิด โลก ก็ จะไม่แตกสลายนะ ข้อสิบเอ็ดนะ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ นะเสียงจากภายในเนี่ยไม่เคยโกหกใครนะ ข้อสิบสองนะคะ รักตนเองนะแล้วก็เรียนรู้ที่จะเผื่อแผ่ความรักนั้นไปยังคนอื่นๆที่ได้พบนะข้อที่สิบสามนะคะให้ความหลงไหลนะเป็นแรงผลักดันอาชีพของคุณอ่านะคะ ข้อที่สิบสี่นะคะ หาเงินจากสิ่งที่คุณรัก แล้วเงินค่าจ้างจะเป็นโบนัสของคุณนะคะข้อ สิบห้า นะคะความรักไม่เคยทำร้ายใคร แต่ให้ความรู้สึกดีๆอย่างแท้จริงนะคะข้อที่ สิบหก นะคะ ทุกๆวันนะคะนำโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ให้เสมอนะคะ ข้อที่ สิบเจ็ด นะการเป็นแม่เป็นงานที่ยากที่สุดในโลก ไม่ว่าผู้หญิงที่ไหนๆก็ต้องยืนยันอย่างเดียวกันนะข้อที่ สิบแปด นะคะ ความสงสัยแปลว่าอย่า อย่าเคลื่อนไหว อย่าตอบ อย่ารีบรุดไปข้างหน้า ข้อที่ สิบเก้า นะคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรให้อยู่นิ่งๆ แล้วคำตอบจะมาเองอ่าข้อสุดท้ายแล้วข้อ ยี่สิบ นะคะ ความทุกข์ยากไม่ได้คงอยู่ตลอดไปอ่าเป็นอย่างไรบ้างคะ มาดามพีชนะ เอามาฝากนะ จากโอปราห์วินฟรีนะคะ เดี๋ยวยังไงนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะ อชอบมาดามพีชก็สามารถนะคะติดตามได้ที่นะคะเพจมาดามพีช